สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ Well D Channel นะคะ เจอกันเป็นเทปที่ สี่ แล้วกับร้านฉันเกิดในยุคโควิด
ร้านฉันเกิดในยุคโควิดค่ะ อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์ไปกดติดตามเราได้นะคะ ที่ช่องทาง WELL D Channel on Facebook แล้วก็ WELL D Official บนช่องทาง YouTube Instagram และ TikTok ค่ะ
วันนี้ยังไง วันนี้ก็ยังอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเทปนี้พักก่อน
ค่ะก่อน
พักกินก่อน เดี๋ยวเราไปช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
ใช่สำหรับวันนี้เนาะเราจะมีอะไรไปแบ่งปัน แล้วเราจะไปแบ่งปันใครที่ไหนไปช่วยเหลือใครที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปดูจ้า และนี่คือของทั้งหมดที่เราจะนำไปช่วยเหลือและแบ่งปัน
ใช่ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ก็เราก็อุดหนุนมาจากลูกแม่ค้าที่มาฝากร้านในในเพจเรานี่แหละค่ะ ร้านแรกที่เราอุดหนุนอ่ะเลือกมาก็คือพี่ตุ๊กตานะคะ ส่วนเฟซอะไรเงี้ยเราจะขึ้นให้ข้างล่างเลย ของที่อุดหนุนพี่ตุ๊กตามาก็จะเป็นเหมือนกับพวกไก่กระเทียม กะเพราไข่ดาวอะไรเงี้ยเป็นเมนู
อืม
basic เลยที่แบบอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยและร้านที่สองก็เป็นร้านของพี่หน่อย ซึ่งมาจากร้านนายใหม่ไก่ทอดหาดใหญ่เออก็จะมีพวกข้าวมันไก่ข้าวไก่ทอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีไก่ทอดข้าวเหนียวด้วย
อืม ข้าวเหนียว
ใช่
ก็เป็นเมนูกินง่ายๆ
ใช่
อืม เมื่อกี้เราแอบดูแล้วน่ากิน
น่ากินแล้วก็สดใหม่สะอาดเพิ่งแบบส่งมาเมื่อเช้าเลยค่ะ
อืม และนอกจากข้าวกล่องที่เราอุดหนุนแม่ค้ามาแล้ว ยังมีพวกน้ำแพ็คเนาะแล้วก็ทิชชู่
อืม
อันนี้เขาบอกเลยว่าทิชชู่นี่ขาดแคลนมาก
ใช
อื่ม คนคิดไม่ถึงคนก็ส่วนใหญ่บริจาคกับข้าวกล่องเนาะลืมนึกถึงไปทิชชู่
ใช่
แล้วก็ยังมีเอ่อสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เรามีผู้สนับสนุนนะเขามาร่วมด้วยเออเห็นว่าแบบเราเหมือนกับเราประกาศในเพจไงว่าเราอะอยากที่จะแบบอ่าสั่งข้าวกล่องไปบริจาค
โอ้ อืมอืม เฮ้ยมึงสปอนเซอร์เข้าเหรอ
ใช่ก็เลยเขาเขาก็เลยบอกเอ้ยขอร่วมด้วยค่ะก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นี่ก็ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
ดับเบิลยู เค นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค ซึ่งของที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งข้าวกล่องทั้งทิชชู่
อืม
ทั้งแอลกอฮอล์น้ำน้ำเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เราจะนำไปให้ที่เพจเส้นด้ายค่ะ ไปมอบให้เพจเส้นด้าย ซึ่งก็น่าจะเป็นเพจที่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าเขาช่วยเหลือค่อนข้างครอบคลุมเลย
ใช่
ก็อาจจะให้พี่ๆเขาไปทานหรือว่าอาจจะไปกระจายต่ออะไรก็ว่าไป นอกจากที่เห็นอยู่นี้ยังมียังมีผู้สนับสนุนใจดีอีกจ้า
ยังมีอีกจ้าค่ะแล้วนอกนอกจากที่เราไปทำที่เส้นด้ายแล้วค่ะเราก็ยังส่งทีมิกค่ะซึ่งเป็นชาชงสมุนไพรเนาะไปถวายพระที่โครงการพระไม่ทิ้งโยมวัดคลองเปลวอีกด้วย
ที่ไหน
ก็อยู่สงขลาเลย
จังหวัดอะไร โลดกายเอาอันนี้คือทางทางบริษัทเขาส่งไปให้เลย
ใช่ค่ะก็ทางทีวีเขาก็บอกว่าเอยอยากให้พระมีสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยส่งไปถวาย
อ๋อเพราะว่าเป็นชาสมุนไพรเนอะ
ใช่สามสิบกล่องค่ะตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
โลดโอเคอย่ารอช้าไปจากพี่ๆรอเราอยู่ไปค่ะ
ไปกันเลย
โอเค แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ศูนย์ปฏิบัติการของเพจเส้นด้ายเนอะ
สูตรลับของ
คือเราจะบอกว่าทำไมเราถึง เลือกที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับเพจนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ด้วยเราเองอะเราไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะ
อืม
ลงไปทำลงมือทำหรือแบบอะไรขนาดนั้น หรือด้วยเงื่อนไขอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เราแบบอาจจะไม่สามารถ ลงไปช่วยหน้างานอย่างพี่ๆเขาได้ เราก็เลยรู้สึกว่า เอออยากอยากเป็นกำลังใจ
อืม
เล็กๆให้พี่เขาให้เขาแบบได้ลงไปช่วยเหลือคนแทนพวกเราเนาะเราอะเข้าไปศึกษาเพจเขาอยู่ แล้วเราเห็นเขาทำแบบ ว่าทำไมเขาทำเยอะจังวะ <laughs> คือเขามีรับเคส รับเคสที่เข้ารักษาในบ้านเส้นได้
เออ อืม
รับส่งรับส่งเคส แล้วก็มีแบบมีรับโทรศัพท์ประสานงานด้วย มีตรวจเชิงรุก แล้วก็เผาศพด้วยมึง
โห
<laughs> เขาเผาศพด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือใส่ใจมากนะ เขารับเขาแบบเขารับดูแลสัตว์เลี้ยงของผู้ที่ป่วยโควิดด้วยอ่ะ
โอ้โห
เออคือ
ครอบคลุมมากๆเลยเนาะ
คือครอบคลุมมากแล้วก็ช่วยเหลือ
อ่า
อ่าเรื่องอาหารให้สำหรับผู้ที่กักตัวแล้วก็เดือดร้อน
อ่าแล้วก็
ด้วย
อืม
เอออะไรเงี้ยเราก็เลยเลยคิดว่าเออเออที่นี่แหละจบข้าวกล่องที่เราให้เขาไปหรือสิ่งที่เราแบบช่วยเหลือเขาไปแบ่งปันเขาไปพี่ๆทีมงานก็อาจจะได้กินหรือว่าถ้าอย่างน้อยๆเขาก็น่าจะได้เอาไปกระจายต่อไปดูจ้าแกถึงยัง
ยัง พูดได้อีกพูดได้อีกพูดได้อีก
กูไม่พูดอะไรแล้วเหมือนจะหลงอ่ะ
อืมมึง เฮ้ยยัง
มึงใช่เหรอ
อะไร มึงเนี่ยเห็นป้ายยังไม่ถึงอีกสองร้อยเมตรมึงมีคำเห็นคำว่าเส้นดงเส้นได้อะไรมั้งปะ มึงมันเป็นทางตัน
คนจะทำความดีอะเนาะเหมือนหลงอะ ฮัลโหลนี่คือสิ่งที่เรามาถึงจ้าซอยตานแม
ขอโทษนะแป๊บนึงนะ
่ ซอยนี้น่าจะไม่หลงละ มั้ง
มึงถามอัศนีไหม
ไปทำความดีก่อน พี่ครับหนูสอบถามหน่อยดิพี่รู้จักเพจเส้นได้ปะ
ตรงไปหน้าเลี้ยวซ้ายอ่ะพี่
อ่าโอเค
เลี้ยวซ้ายแล้วถึงเลยใช่ปะคะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นอาคารพาณิชย์เขาเพิ่งย้ายมาผม
อ๋อเลิศขอบคุณค่ะคุณพี่เขารู้ด้วยอ่ะ
อืมแต่เขาเป็นเจนที
ไม่แต่คุณพี่เขารู้แม้กระทั่งว่าเขาเพิ่งย้ายมา
อืม
ถ้ายังวนอีกจะแกะข้าวกล่องกินแล้วนะคะ
แจกข้าวมันไก่กินไหม
คือแกะข้าวกล่องที่เอาไปช่วยเขากินจ้าหิวหลงหลงมาครึ่งวันละ
เออ
เรามาถึงแล้วฮัลโหล นี่ค่ะนี่คือศูนย์กระจายเส้นเส้นได้นะจ๊ะ
เฮ้ยมึงมึงไม่ต้องไปอย่างนั้นได้ปะกูเขินอะแค่แบบเอาไปให้เขาได้ปะ
คนเยอะจังเลย
เขามาบริจาคให้มึงก็จะมีเนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดถึงว่าเขาบอกว่าน้องเข้าไปเลยมันมีมันมีเจ้าหน้าที่ตลอด
ถึงแล้ว
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ไปช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปัน เขาเรียกว่าอะไรของให้กับพี่ๆที่เส้นด้ายเรียบร้อยแล้วเออ
เออเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช
ล่งด้วยจ้า เดี๋ยวมาสรุปกันว่าวันนี้เราจริงๆทำไปเยอะ
ทำไปเยอะ
งงก็คือวันนี้เราเอาของมาให้กับพี่ๆทีมเส้นด้ายเนอะมีเจลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แล้วก็ข้าวกล่องที่เห็นกัน
ค่ะ อืม
มีทิชชู่ มีน้ำแพ็ค
อืม
อืมจากผู้สนับสนุนด้วยเยอะ
อ่า
แล้วก็มีอะไรนะทีมิก
มีทีมิกด้วยส่งไปให้
อืมที่ส่งไปให้เพจพระไม่ทิ้งโยม
ใช่
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เราก็มีโอนเงินบริจาคเล็กๆน้อยๆขอดูโพย
ใช
ขออนุญาต่ดูโพยนะคะ
ค่ะ
กองทุนช่วยเหลือคนตาบอดในประเทศไทยสู้ภัยโควิดนี้ก็น่าสงสาร
อืม เออ
แล้วก็มีวัดสารอดอันนี้อะไรนะจะสร้างเมน
ใช่ แต่สร้างเตาเผาไร้มลพิษ
แล้วก็มีมูลนิธิศิริราชนะคะสมทบทุนเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลเด็ก
อืม
อันนี้เขาบอกว่าเพื่อขยายห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบสำหรับทารกติดเชื้อโควิดเออเนี่ยอันนี้น่าช่วย
ใช่ ก็จะเป็นแอดที่ว่าโครงการแบบช่วยเด็กแรกเกิดต้องรอด
อ่าโอเค
เออ
นี่ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราพออาจจะไม่เยอะเนาะแต่ว่าช่วยๆกัน
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆหน่วยงานทุกคนไม่ใช่แค่พี่ๆกลุ่มเส้นด้ายนะคะ แต่เป็นมูลนิธิโครงการหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยที่แบบว่า
อืม พี่ๆด่านหน้าคุณหมออืม
พี่ๆด่านหน้าทุกๆคนทั้งคุณหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยกู้ภัยทุกๆคนเลยที่แบบ
คุณพี่สับปะรงสับปะเลออะไรอย่างงี้ที่แบบ
ใช่ค่ะที่ช่วยเหลือทั้งผู้ป่วยโควิด แล้วก็เหมือนก็ต้องเสียสละเวลาเสียสละตัวเองในการใช่ต้องเสี่ยงด้วยใช่
เขาเสี่ยงนะ
อันนี้ก็เรียกว่าต้องเสียสละเลยทาง
อืม
Well D ทางเราก็ขอแบบขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนได้ทำงานออกมาได้อย่างแบบราบรื่นอะไรเงี้ยขอให้ปลอดภัยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอให้ปลอดภัยด้วยค่ะ
พี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุน คือเราจะทำอะไรแบบนี้ ด้วย <laughs> ด้วยตัวเองเราก็อาจจะไม่ได้มีกำลังมากพอเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะที่ทำให้ได้มาทำความดีได้แบ่งปันคนอื่น นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟูโตล่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ชาเชิงสมุนไพรคลินิกด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัท ดับเบิลยู เค ด้วยค่ะ ที่เอาแอลกอฮอล์มาร่วมบุญกับเราวันนี้นะคะ มาร่วมช่วยเหลือคนด้วย
ใช่จ้า
ค่ะอืม
อย่าลืมไปติดตาม Facebook นะคะ WELL D Channel ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมี YouTube เนอะ WELL D Official แล้วก็อะไรอีก
ค่ะ Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
ใช่จ้า ส่วนเทปหน้า เทปหน้าคือเราจะทำโฮมคาเฟ่กันจ้า เราแถวโฮมคาเฟ่ที่ห้องเพราะว่า
เก่งมาก
ตอนนี้อยากปล่อยของชุดเยอะ
ชุดเยอะแล้วคือ เอฟ มาแล้วใส่ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้ว่าใส่ไปไหน เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าขนมหวานเข้าเลยจ้ามาฝากร้านเลยจะนำไปซื้อมาทำโฮมคาเฟ่เทปหน้านะจ๊ะ
ก็มาคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเราไปโพสต์ดีกว่า
เออ
เออ
มาฝากร้านกัน
ได้ค่ะ
แล้วขอเป็นของหวานไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย